ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Ghost สัมผัสวิญญาณ และวันนี้เรายังคงอยู่ณโรงงานร้างแห่งหนึ่ง ย่านชานเมือง ซึ่งมีประวัติของความน่ากลัวเกิดขึ้นมากมาย ภายในโรงงานแห่งนี้ และวันนี้เรามาติดตามกันครับว่า พิธีกรและแขกรับเชิญของเรานั้น จะสามารถสัมผัสถึงพลังงานอะไร ที่คอยรอต้อนรับพวกเขาอยู่ได้อีกหรือไม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Ghost สัมผัสวิญญาณนะครับและตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมเหมือนเดิมครับกิฟชวนชื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชอรี่สามโคก
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับผม
อ่า
พี่เหนียวมาก
ค่ะโอ้แต่ละพี่ไม่ขอ shake hand อะไรแล้วเหรอ
ไม่เช็คแล้วคือถ้าอยู่สถานที่อย่างนี้มันก็ต้องแบบว่า สนิทกันแล้วต้องแบบว่าต้องแบบ
รวบรัดตัดตอนกันเลยเหรอ
ดูแลกัน
โอ
เดี๋ยวจะไปวิ่ง้แบบคราวที่แล้วทำไงอะ พูดถึงความรู้สึกวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วมันก็ยังเป็นแบบเดียวเหมือนครั้งที่แล้วแต่ว่า คือครั้งเนี้ยมันจะได้เจออีกที่หนึ่ง แล้วถามว่าความรู้สึกกลัวเหมือนกันไหมก็กลัวครับทีนี้มันก็ต้องมาลุ้นอีกแล้วว่าเชอรี่เนี่ยจะวิ่งเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าแล้ว การทำภารกิจอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะได้ยินหรือว่าได้กลิ่นแบบ ครั้งที่แล้วที่เจอหรือเปล่าก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มันเบาๆแต่ว่าถ้ามันเป็นภารกิจแล้วเราก็ต้องทำ ตามหน้าที่นะฮะก็ตอนนี้ยืนอยู่ณที่ตรงนี้ เป็นไงเป็นกันเดี๋ยวรู้ครับ
โอ้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าคราวที่แล้วนี่หนักหาสาหัสกันมาก
นะ ครับ
แต่คราวนี้เรามาอยู่ณสถานที่เดิมพี่กิฟ
ใช่แล้วบอกกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วโรงงานที่เรามาครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันกว้างมากถ้าเรียกเป็นไร่นี่มันถึง100ไหม
น่าจะถึงได้นะคะ
น่าจะถึงอะเพราะว่ามันจะใหญ่มากแต่ว่า
แล้วมันมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด8โรงด้วยกัน
ใช่แล้วที่เราไปวันนั้นอ่ะมันแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเองนะ
คราวที่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะไปอีกส่วนหนึ่งที่ มี เรื่องเล่าอือฮึ
เรื่องราวใช่ เหมือนจะแบบโอ้ก็เคยมาแล้วก็ไม่น่ากลัวแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าชินแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกเดิมอะที่เรามาที่เนี่ยแล้วคราวที่แล้วเราสัมผัสได้ไม่ใช่แค่ภาพในหัวนะมันเห็นด้วยตาเปล่าเลยว่ามันมีอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องเข้าไปอีกเงี้ยมันก็ จริงๆแล้วเอาจริงป้ามันหลอนกว่า ที่ไม่เคยมาด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อย่างคราวที่แล้วนะคะที่ได้บอกคุณผู้ชมไว้ว่าโรงงานเนี่ยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าที่ที่แรง
อืม
และมีคนงานเสียชีวิตด้วยเครื่องจักร
อือฮึ
แล้วก็ตกลงไปในบ่อพักกระดาษนะคะ
นั่น
คราวนี้ในส่วนของเรื่องเครื่องจักรที่มีคนงานเสียชีวิตกันเยอะๆเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจ
นั่นแหละ
ซึ่งเครื่องจักรเนี่ยอย่างที่บอกนะคะมีทั้งหมด8โรงเครื่องจักรเยอะแยะมากมาย
อือฮึ
แต่คราวนี้มันมีอยู่เครื่องจักรเบอร์หนึ่งค่ะ ที่ตามข้อมูลที่เราสืบมาเนี่ย
อือฮึ
confirm มาชัดๆแล้วว่าตรงเครื่องจักรเบอร์นี้เนี่ยมีการเสียชีวิตขึ้นมาจริงๆแล้วเสียชีวิตแบบ น่ากลัวด้วยพี่เราก็เลยวันนี้จะมาสำรวจกันบริเวณที่ ในส่วนของเครื่องจักร แล้วก็เครื่องจักรเบอร์ที่ได้ข้อมูลมาว่ามีคนเสียชีวิตจริงๆว่าเราจะได้สัมผัสกับดวงวิญญาณของเขาว่ายังอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อืม คือเราจะไปที่นั่นเลยอ่ะไปลองกันที่นั่นเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ ในส่วนเรื่องของเจ้าที่ที่เขาบอกว่าแรงมากนะคะเราก็จะไป
อือฮึ
ลองสัมผัสกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะสัมผัสอะไรได้มากมายเหมือนกับคราวที่แล้วหรือเปล่า
นี่ นะ
แล้วก็เช่นเดิมค่ะคราวนี้ไม่แกล้งแล้วพี่กิฟต์
ไม่แกล้งแล้วก็ต้องไม่วิ่งแบบคราวที่แล้วนะ
ไม่วิ่งไม่แกล้งคือว่าไม่แกล้งหรอกว่าไม่มีแขกรับเชิญมาเรามีแขกรับเชิญมาเป็นน้องผู้หญิงเป็นอะไรคะรู้สึกเมื่อกี้เวลาเล่าประวัติบ้านเนี่ยก็ยังอยู่นิ่งๆเฉยๆแต่พอบอกว่าแขกรับเชิญมาปุ๊บนี่มันแบบ
อืม
เหมือน อะดรีนาลีนมันหลั่งหรือยังไง
ไม่ไงคือแบบ เราก็อยากให้สมมติแขกรับเชิญมาเนี่ยเขาจะได้แบบว่าพวกพี่ๆเป็นกันเองนะจะได้แบบ
ค่ะ แบบเอ้ยมาถึงก็ตีหัวพี่กิฟก็ได้
ไม่ คือแบบว่าจะถีบจะอะไรก็แล้วแต่
อะไรประมาณนี้ จริงเหรอพี่ลองก่อนไหม
แล้วแต่
<laughs>
แล้วแต่เลย
แล้วถีบกลับไหม
ไม่เหลือดิ
<laughs>
ปะโท นะฮะ
งั้นตอนนี้เราแขกรับเชิญพร้อมแล้วก็ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนวันนี้นะคะน้องเอ๋ยค่ะ
ครับ ครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเชิญครับผม
น้องเอ๋ย
น้องเอ๋ย
เป็นยังไงคะพี่กิฟต์
หน้าแอะแอะนี่น้องเอ๋ย
แอะแอบแปลว่า
ก็น่าเอ็นด
อู๋อน้องเอ๋ยอายุเท่า
อือหือ
ค่ะ
ไหร่คะตอนนี้
21ค่ะ
เด็กอยู่เลยอ่ะพี่
อืมโอ้โห
เป็นอะไรพี่กิฟต์อายุเท่าไหร่คะ
โอ้ย
เอ้ย
อุ้ยเลย
22ไล่เลี่ยกัน
อ๋อ
อายุ 21 22 ไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกัน
แน่ใจนะคะ อีกที
น้องเอ๋ยตอนนี้เรียนหรือว่าทำงานคะ
ก็ทำงานด้วยเรียนด้วยอะค่ะ
สองอย่างเลย
ใช่
อือหือ
น่าเอ็นดูนะพี่นะ
ก็ <laughs>
น่าเอ็นดูเลยแหละ นะครับ
ก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
ทำ อ่าฮะ
แล้วก็กำลังทำงานอยู่ก็จะเป็นพวกงานพริตตี้ MC ทั่วไปเป็นงานอีเวนต์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้วในส่วนสำหรับเรื่องของความเชื่อเรื่องของผีวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายเนี่ยน้องเอ๋ยมีความเชื่อในเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
สำหรับเอ๋ยเชื่อไหมเอ๋ยเชื่อนะคะ
ว่ามีอยู่จริง
ว่ามีแต่คือไม่เคยเห็น
อืม ยังไม่เคยเจอ
อ่า
ยังไม่เคยเจอเต็มๆแต่คือก็เคยได้ยิน
เต็ม
ได้ยินบ้าง
ๆอือฮึ
อ๋อ
อ่า
หมายถึงว่าเรา
แล้วเป็นคน
แต่ไม่เคยเห็นแบบว่าเป็นตัวเป็นใช่ค่ะคือแบบ
ได้ยินกับตัวเองได้ยินเสียงอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อยังไงอย่าเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วงสมัยเด็กๆบ้านอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
นึกอยากออกมาเล่นกันอะไรเงี้ยตั้งเต็นท์กันข้างนอก
อืม
อืม
แล้วหน้าบ้านเอ๋ยคือจะเป็นต้นมะขามต้นใหญ่ๆแล้วคือ
อืม อืม
ก็มานอนกับพวกพี่ๆน้องๆแถวบ้านนะคะ
ค่ะ
มีในเต็นท์5 คน
อ่า
แล้วคือ นอนฟังเดอะช็อคกันเนี่ยแหละค่ะ
โอ
อืมอันนี้
้
นั่นแหละ
เป็นแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน
นอนฟัง
<laughs> คือใช่ค่ะ
เนี่ยนอนฟังเรื่องผี
ใช
อือฮึ
่
ในเต็นท์แบบเหมือนจะสัมผัสให้มันดูแบบลึกลับอะไรหน่อยจะได้สัมผัสความรู้สึก
น่า คือแบบว่าบรรยากาศ
อืม
อ่า
หนาวๆมืดๆประมาณตีหนึ่งตีสองนี่อื้อหือ
ค่ะ
แล้วคือประมาณว่า ฟังฟังอยู่ได้ยิน
ค่ะ
เหมือนแบบคนเดินรอบเต็นท์นะคะไอเราก็คิดว่า
อ๋อ
แม่มาตามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สวบสวบสวบรอบเต็นท์เลยเหรอ
ใช่คือแบบเดินเดินเดินอยู่รอบเต็นท์เนี่ยคือ แล้วก็แบบมองเปิดมันจะมีหน้าต่างใช่ไหมคะคือเปิดมองได้ก็ไม่เห็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
คิดว่าในคนในบ้านมาตามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่
เออ
พอออกกลับไปดูก็ไม่เจอใครเลย
โอ้
อ
แต่เด็กื
ม
คือที่ได้ยิน
คือได้ยินแต่เสียงเปิดออกไปแล้วไม่เจอใคร
แต่ใช่ค่ะ ไม่เจอ
เหมือนสัมผัสการได้ยินเสียงนี้เราก็เจอกันบ่อยๆนะพี่กิฟต์
เท่านั้นเองกลับบ้านกันหมดเลย
ใช่
ค่ะ
<laughs>
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างมาณสถานที่แห่งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
กลัวไหม
ก็กลัวนิดๆนะคะ
คือแล้วจริงๆเป็นคนกลัวผีไหม
จริงๆเป็นคนกลัวไหมไม่ค่อยนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สัมผัสเรื่องพวกนี้ด้วย
อืม
อืม
อือฮึ
แต่ถามว่าเชื่อไหมเชื่อ
ก็คืออยากจะมาลองอยากจะมาสัมผัสดูว่าเออ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีหรือเปล่าอะไรวันนี้
ใช่
เพราะพี่กิฟต้องบอกว่า หลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมถ้าใครติดตามรายการก็น่าจะรู้ว่ามีบางท่านมีแขกรับเชิญบางท่านที่บอกว่าหนูไม่เคยเห็นเลยพี่หนูไม่เคยสัมผัสอะไรได้มาก่อนแล้วโดนจังๆก็มีแล้วเห็นจังๆก็มี
อือฮึ อืม อืม ใช่
นะคะโดยเฉพาะอย่างตอนที่เทปพี่โก้นะคะมีน้องคนหนึ่งมา
อือฮึ
แล้วบอกอย่างนี้แหละว่าไม่เคยได้ยินไม่อะไรมาก่อน ตั้งแต่ก่อนเข้าเลยพี่ได้ยินเสียงได้เห็นได้รู้สึกร้องไห้จะกลับบ้านเลยอะ
น่า เป็นอย่างนั้นไป
เพราะฉะนั้นก็วันนี้ไม่แน่นะคะน้องเอ๋ย คนที่ไม่เคยมีสัมผัสมาก่อน อาจจะได้สัมผัสในวันนี้ก็เป็นได้
อาจจะใช้ไม่ต้องใช้คำว่าไม่แน่แน่เนี่ยแหละแน่แน่เลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
แน่ๆเลยใช่ไหม
ต้องอย่างนี้เลย
คืออย่างคราวที่แล้วนะคะที่พวกพี่ได้มากันคราวที่
จังจังเนี่ยเหรอ
อือฮึ
แล้วก็
เออ
ทุกคนได้สัมผัสกับเรื่องราวของวิญญาณเนี่ย
อืม
ต่างๆรูปแบบกันไปเยอะมากก็วันนี้เดี๋ยวน้องเอ๋ยลองมาพิสูจน์ดูว่า
อืม
คนเดียวเลยนะวันนี้คน
น้องจะ
โอ้เต็มจริงเหรอคะ
เดียวเลยนะ คนเดียวเลย
สัมผัสอะไรได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น้องเอ๋ยพร้อมไหมยังคะ
พร้อมไหมตอนนี้พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ
พี่กิฟพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมครับ
งั้นตอนนี้เราทั้ง3คนก็จะเข้าไปสำรวจภายในอาคารโรงงานนี้กันก่อนเลยนะคะ
พร้อมนะ
ได้ พิธีกรรมแรกเอ่ยเคาะประตู
เออเคาะประตูเลยเหรอคะ
เดินไปเคาะ
กี่ครั้งคะ
3 ครั้ง
แต่พี่
เคาะเลยเคาะเลย ลองเอาหูแนบฟังดิลอง
โอ้ ให้แนบเลยเหรอ
เอาหูแนบฟัง นี่คือร้องในกระทางเข้า อันนี้ฟังแล้วเคาะ3 ที
โอ้มันฟังนะ
ก็เคาะแล้วฟัง โอเค ต่อไปดึงประตูขึ้นมามาเปิดเลย
โอ้ยดึงเลยเหรอ
ไป
เปิดเลยเปิด
พี่มาช่วยกันสิผู้หญิง
โอ
ดึงเลยผู้หญิง
นะโอ้
้
2 คนนะกำลังผู้ชาย
นู่นพี่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อุ้ย ใครเหมือนเลยรูปผมอะ
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยพี่กิฟ พี่กิฟ นี่ไง